บทที่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครึ่งชั่วโมงต่อมาจางจี้ขับรถส่งหยางเฉินไปที่คฤหาสน์หรูขนาดใหญ่ ก่อนเข้าไปในคฤหาสน์หยางเฉินรู้สึกถึงชี่ทิพย์ที่อุดมสมบูรณ์มากในคฤหาสน์ จางจี้กล่าวว่าคฤหาสน์ใหญ่แห่งนี้แต่เดิมเป็นของตระกูลถงซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ในจงโจวตั้งแต่ที่ตระกูลไปหลี่เข้ามาตั้งรกรากอยู่ในจงโจวภายใต้การบีบบังคับของตระกูลไปหลี่ตระกูลถงจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องส่งมอบคฤหาสน์หลังนี้ให้กับอีกฝ่าย หยางเฉินขมวดคิ้วและถามว่านอกจากตระกูลไปหลี่แล้วตระกูลบูโบราณอื่นๆก็น่าจะใช้กำลังคุกคามเพื่อหาผลประโยชน์ในจงโจวด้วยใช่ไหม จางจี้พยักหน้าไม่เพียงแค่ตระกูลบูโบราณทั้งห้าเท่านั้นแต่ยังรวมถึงกองกำลังที่อยู่ในโลกบูโบราณล่างซึ่งมีสถานะต่ำกว่าตระกูลบูโบราณทั้งห้านี้หรือแม้แต่ต่ำกว่ากองกำลังที่อยู่ต่ำกว่าตระกูลบูโบราณทั้งห้านี้ชอบสถานที่ตรงไหนในจงโจวก็จะใช้กำลังปราบปราม สำหรับกองกำลังท้องถิ่นในจงโจวนั้นไม่มีผู้แข็งแกร่งแดนนภาเลยดังนั้นพวกเขาจึงต้องถูกบังคับให้ตอบสนองความต้องการทั้งหมดของตระกูลบูโบราณแม้แต่หญิงสาวงามบางคนในจงโจวก็ถูกผู้แข็งแกร่งในโลกบูโบราณนำตัวไปบำเรอ ยิ่งพูดบนใบหน้าของจางจี้ก็ยิ่งโกรธมากขึ้นในตอนท้ายเขากัดฟันและพูดว่าคนในโลกบูโบราณเหล่านี้ควรชดใช้ให้กับความผิดที่พวกเขาเคยทำลงไปอย่างเด็ดขาด หยางเฉินพูดอย่างเฉยเมยไม่ต้องห่วงผู้แข็งแกร่งในโลกบูโบราณที่เคยรังแกคนบนโลกสามัญจะต้องชดใช้ทั้งหมด ดวงตาของจางจี้เป็นประกายทันทีและเขาพูดอย่างตื่นเต้นมีผู้อาวุโสสี่อยู่ผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณเหล่านั้นจะต้องเสียใจกับความผิดที่พวกเขาเคยทำลงไปอย่างแน่นอน ในขณะที่พูดรถได้ขับเข้าไปในคฤหาสน์แล้ว หยางเฉินแปลกใจที่ไม่มีใครเฝ้าด้านหน้าคฤหาสน์และรถของพวกเขาก็เข้ามาในคฤหาสน์ได้อย่างราบรื่น ชี่ทิพย์ในคฤหาสน์นี้มีอยู่มากมายจริงๆมิน่าละถึงถูกตระกูลบูโบราณครอบครอง ที่ปักหลักของตระกูลบูโบราณอื่นๆในจงโจวก็น่าจะเป็นแบบนี้ ผู้อาวุโสสี่มีบางอย่างผิดปกติ จางจี้พูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึมอย่างกระทันหันก่อนหน้านี้ที่เราไปที่อีกสามตระกูลบูโบราณทันทีที่เราไปถึงหน้าประตูเราก็ถูกคนของพวกเขาขัดขวางทางไป แต่ตอนนี้ตระกูลไปหลี่ไม่มีใครมาขวางทางพวกเราเลยผมรู้สึกว่าพวกเขาดูเหมือนจะเดาได้ว่าท่านจะมาที่นี่ตั้งนานแล้วและพวกเขากำลังรอท่านอยู่ หรือว่าให้ผมติดต่อผู้บัญชาการเย่และให้เขาจัดเตรียมหน่วยพร้อมรบมาไหมครับ หยางเฉินส่ายหัวและพูดด้วยสีหน้าที่เรียบสงบไม่จำเป็น ในเมื่อพวกเขากำลังรอผมอยู่ผมก็จะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวังไปตามถนนสายนี้และตรงไปจนสุดทาง จางจี้ตอบอย่างรวดเร็วครับผม ก่อนที่หยางเฉินจะเข้าไปในคฤหาสน์เขาได้รับรู้ทุกอย่างในคฤหาสน์แล้วและที่ปลายสุดของถนนสายนี้มีผู้แข็งแกร่งแดนนภาอยู่หลายคน อย่างไรก็ตามสิ่งที่หยางเฉินไม่เข้าใจก็คือ ในบรรดาผู้แข็งแกร่งเหล่านี้ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ที่แดนนภาขั้นสองชั้นยอดเท่านั้น และมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไปถึงความแข็งแกร่งดังกล่าว ทำไมพวกเขาถึงยังไม่ดำเนินการใดๆ ต้องรู้ว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาหยางเฉินได้ฆ่าผู้แข็งแกร่ง สิบห้า คนจากตระกูลบูโบราณด้วยตัวคนเดียวที่บนดาดฟ้าของโรงแรมจงโจว ในนั้นรวมถึงผู้แข็งแกร่งแดนนภาขั้นสองชั้นยอดอีกห้าคน คฤหาสน์ใหญ่โตจางจี้ขับรถไปถึงสามนาทีเต็มก่อนจะหยุดที่หน้าคฤหาสน์สไตล์ยุโรปขนาดใหญ่ และรอบๆคฤหาสน์ก็มีกลิ่นอายลมปราณของผู้แข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวหลายคน ในที่สุดคุณก็มาถึง เมื่อมองดูหยางเฉินเดินออกมาจากรถ ชายวัยกลางคนก็เดินออกมาจากกลุ่มผู้แข็งแกร่ง หรี่ตามองไปที่หยางเฉินแล้วพูด จริงตามที่คิดไว้ไม่ผิดตระกูลไปหลี่กำลังรอให้หยางเฉินมา หยางเฉินหรี่ตามองอีกฝ่ายและพูดว่า ในเมื่อรู้ว่าผมกำลังมา ยังกล้าที่จะไม่มีการป้องกันใดๆนี่มันไม่ได้เห็นผมอยู่ในสายตาเลยใช่ไหม หรือตระกูลไปหลี่ไม่มีเจตนาที่จะขัดแย้งกับผม เพียงแค่กำลังของคนคนเดียวก็ได้ฆ่าผู้นำของตระกูลบูโบราณทั้งห้าในจงโจวแล้ว และผู้แข็งแกร่งแดนนภาขั้นสองชั้นปลายห้าคน รวมถึงผู้แข็งแกร่งแดนนภาขั้นสองชั้นยอดอีกห้าคน ผลงานเช่นนี้ผู้แข็งแกร่งในแดนนภาขั้นสามชั้นต้นทั่วไปก็ไม่สามารถทำได้ อีกฝ่ายมองหยางเฉินด้วยรอยยิ้มและพูดว่า ผมกล้าที่จะไม่เห็นคุณหยางอยู่ในสายตาได้อย่างไร หลังจากพูดจบเขาก็ทำท่าทางเชิญและพูดด้วยรอยยิ้มว่า คุณหยางเชิญเข้าไปข้างใน เมื่อเห็นชายวัยกลางคนที่โค้งคำนับเล็กน้อย และปฏิบัติต่อกันด้วยความสุภาพ หยางเฉินก็หรี่ตาลงเล็กน้อย ทันใดนั้นเขาก็ไม่เข้าใจว่าตระกูลไปหลี่ต้องการอะไร ท่านผู้อาวุโสสี่ จางจี้รีบขวางอยู่ตรงหน้าหยางเฉิน และพูดอย่างเคร่งขรึม ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในคฤหาสน์นี้ ท่านอย่าเข้าไปจะดีกว่านะครับ หลังจากพูดจบเขาก็มองไปที่ชายวัยกลางคนและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไปหลี่จื้อเหอ คุณวางแผนชั่วร้ายอะไรกันแน่ บอกมาตรงๆอย่าได้คิดที่จะให้ผู้อาวุโสสี่ของเราเอาตัวเองไปตกอยู่ในอันตราย ไปหลี่จื้อเหอมองไปที่จางจี้อย่างดูถูกเหยียดหยาม และพูดอย่างเย็นชา คุณคิดว่าแค่พวกเราก็สามารถทำอะไรคุณหยางได้งั้นเหรอ หรือว่าหน่วยรบจงโจวของพวกคุณไม่มีความมั่นใจในตัวคุณหยางเลย จางจี้โกรธมากและพูดด้วยความโกรธ ปากเสีย ขณะที่เขาต้องการที่จะเถียงต่อไป หยางเฉินก็หยุดเขาและพูดว่า ในเมื่อตระกูลไปหลี่เชิญ เราก็เข้าไปนั่งข้างในหน่อยกันเถอะ เมื่อได้ยินสิ่งที่หยางเฉินพูดจางจี้จึงปิดปากของเขาแต่เมื่อมองไปที่ไปหลี่จื้อเหอ สายตาของเขาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าที่รุนแรง จางจี้กำลังจะเข้าไปในบ้านพร้อมกับหยางเฉิน แต่ถูกคนจากตระกูลไปหลี่ขัดขวาง จางจี้พูดด้วยความโกรธ ไปหลี่จื้อเหอ คุณหมายความว่าไง ไปหลี่จื้อเหอมองไปที่จางจี้อย่างเฉยเมยและพูดว่า ผมเชิญคุณหยาง คุณมีคุณสมบัติอะไรที่จะไปนั่งร่วมกับทายาทสายตรงของตระกูลไปหลี่ของผม ไปหลี่จื้อเหอไม่ได้ปกปิดความรู้สึกที่เขาดูถูกจางจี้เลย และแสดงความเย่อหยิ่งของทายาทสายตรงของตระกูลบูโบราณออกมาจนหมด จางจี้โกรธมากแต่ว่าเขาก็รู้ว่าไปหลี่จื้อเหอมีคุณสมบัติที่จะดูถูกเขา เพราะว่าไปหลี่จื้อเหอเป็นผู้แข็งแกร่งแดนนภา แม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะอยู่ที่แดนนภาขั้นหนึ่งชั้นยอด แต่ก็สามารถฆ่าตัวเองได้อย่างง่ายดายในไม่กี่วินาที ไปให้พ้น ในขณะนี้หยางเฉินตะโกนด้วยความโกรธและบอดี้การ์ดของตระกูลไปหลี่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าจางจี้ก็บินออกไปทันที เมื่อเหล่าผู้แข็งแกร่งในตระกูลไปหลี่เห็นสิ่งนี้ ต่างก็ก้าวไปข้างหน้าและจ้องมองไปที่หยางเฉิน ถอยไปให้หมด ไปหลี่จื้อเหอคำรามเสียงดังและเหล่าผู้แข็งแกร่งก็ถอยกลับอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามเมื่อทุกคนมองไปที่หยางเฉินนอกจากความโกรธแล้วยังมีความกลัวอย่างมากในดวงตาของพวกเขา หยางเฉินแค่ตะโกนก็ทำให้แดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นกระเด็นออกไป รู้ได้เลยว่าหยางเฉินแข็งแกร่งแค่ไหน หยางเฉินกล่าวว่า รองแม่ทัพจางจี้ เข้ามากับผม ทราบครับ จางจี้ตอบเสียงดังราวกับว่าเป็นการยั่วยุและมองไปที่ไปหลี่จื้อเหอ ไปหลี่จื้อเหอขมวดคิ้วมองไปที่หยางเฉินแล้วพูดว่า คุณหยาง มีเรื่องบางเรื่องที่ไม่สะดวกให้บุคคลภายนอกรู้ หยางเฉินพูดอย่างเย็นชา จางจี้ไม่ใช่คนนอก หลังจากพูดจบเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและจางจี้ก็ติดตามไปอย่างใกล้ชิด หลังจากไปหลี่จื้อเหอลังเลอยู่พักหนึ่ง เขาก็ไม่ได้ห้ามจางจี้ไว้และรีบตามไปในห้องรับแขกขนาดใหญ่ของวิลล่า มีเพียงหยางเฉินจางจี้และไปหลี่จื้อเหอสามคน ไปหลี่จื้อเหอได้รินน้ำชาให้หยางเฉินเป็นการส่วนตัว และพูดด้วยรอยยิ้ม คุณหยางนี่คือโลกบูโบราณล่างมีเพียงคนใหญ่คนโตเท่านั้นที่สามารถดื่มชาบูได้ ท่านลองชิมดู หยางเฉินไม่สงสัยเลยว่าไปหลี่จื้อเหอกล้าที่จะวางยาในชา ดังนั้นเขาจึงหยิบถ้วยชาขึ้นมาและดื่มชาในแก้วในอึกเดียว ชาดี ของฟรีมีประโยชน์ต่อร่างกาย หยางเฉินไม่งกในคำชมของเขาเลย ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้แต่แสร้งทำเป็นรู้ แต่เพราะน้ำชาชี่ทิพย์เมื่อถูกนำเข้าสู่ช่องท้องพลังงานก็ไหลเวียนในช่องท้อง หล่อเลี้ยงอวัยวะภายในร่างกาย ถ้าสามารถดื่มน้ำชาชนิดนี้ได้ทุกวัน แม้แต่คนธรรมดาที่ไม่มีพื้นฐานวิถีบูแม้แต่น้อย ก็อาจกลายเป็นนักบูได้ แม้แต่วิถีบูระดับเขาถ้าได้ดื่มน้ำชานี้ทุกวันมันจะมีประโยชน์อย่างมากต่อร่างกายของเขา ไปหลี่จื้อเหอหัวเราะและพูดว่า ถ้าคุณหยางชอบ ตระกูลไปหลี่ของเรายินดีที่จะให้ชาเสริมลมปราณแก่คุณหยางฟรี บทที่ สองพันห้าร้อยสิบห้า ราวกับว่าเขาไม่ได้ยินคำพูดของไปหลี่จื้อเหอหยางเฉินหยิบกาน้ำชา รินชาบูสองถ้วยจากนั้นยื่นหนึ่งถ้วยชาให้จางจี้และพูดว่า จางจี้ นายก็ลองชิมชาบูนี้ดูสิ จางจี้รับถ้วยน้ำชาด้วยมือทั้งสองอย่างรวดเร็ว และดื่มชาบูทั้งถ้วยทันที ในไม่ช้าเขาก็รู้สึกได้ว่าอวัยวะภายในทั้งหมดถูกล้อมรอบด้วยกระแสน้ำอุ่นที่อ่อนโยน และจู่ๆลมปราณอันทรงพลังของเขาก็แผ่ซ่านออกมาจากร่างกาย จางจี้มีความสุขมากมองไปที่หยางเฉินอย่างตื่นเต้นและพูดว่า ผู้อาวุโสสี่ หลังจากที่ผมดื่มชานี้แล้วลมปราณของผมได้รับการพัฒนามากขึ้น ถ้าผมไม่ระงับมันไว้เกรงว่าจะต้องฝ่าฟันภัยพิบัติสวรรค์เดี๋ยวนี้เลย แน่นอนว่าหยางเฉินเองก็รู้สึกเช่นนั้น พลางพูดด้วยรอยยิ้ม ด้วยพื้นฐานวิถีบูของนาย การทะลวงผ่านแดนก็ไม่ใช่เรื่องยาก หลังจากพูดจบเขาก็หยิบขวดพอร์เซเลนสีขาวออกมาโดยตรง โยนให้จางจี้และพูดว่า นายกินยาเม็ดนี้แล้วไปฝ่าฟันภัยพิบัติสวรรค์ตอนนี้เลยผมจะปกป้องนายเอง หลังจากได้ยินคำพูดของหยางเฉินแล้ว จางจี้ก็ผงะไปชั่วขณะ ในเวลานี้เขาสามารถฝ่าฟันภัยพิบัติสวรรค์ได้ แต่ที่นี่เป็นที่ของตระกูลไปหลี่ หากต้องการฝ่าฟันภัยพิบัติสวรรค์ในเวลานี้จริงๆมันจะนำปัญหาที่ไม่จำเป็นมาให้หยางเฉินหรือเปล่า แต่คิดไม่ถึงว่าหยางเฉินได้ให้ยาเม็ดแก่เขาโดยตรง และให้เขาบุกทะลวงแดนนภาตอนนี้ซะงั้น สีหน้าของไปหลี่จื้อเหอดูแย่ทันที เขาคิดไม่ถึงว่าจางจี้แค่ดื่มน้ำชาบูไปหนึ่งถ้วย ก็จะบุกทะลวงแดนซะแล้ว ดูเหมือนว่าหลังจากม่านพลังถูกทำลายทำให้ความเร็วในการฝึกฝนของนักบูชั้นนำหลายคนในโลกสามัญได้รับการยกระดับขึ้นอย่างมาก หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่นานอาจมีผู้แข็งแกร่งแดนนภาในโลกสามัญมากขึ้นเรื่อยๆแน่ คุณหยางที่นี่คงไม่เหมาะสมหรอกมั้งครับ เมื่อเห็นจางจี้กำลังจะทะลวงผ่านภัยพิบัติสวรรค์ที่นี่ ไปหลี่จื้อเหอก็มองไปที่หยางเฉิน และพูดด้วยสีหน้าที่มืดมน ทว่าหยางเฉินชำเลืองมองไปหลี่จื้อเหออย่างสบายสบายพลางพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ผมว่าที่นี่โคตรจะเหมาะสมมาก เมื่อเห็นสีหน้าที่สงบของหยางเฉิน สีหน้าของไปหลี่จื้อเหอก็แย่ยิ่งขึ้น คุณหยางที่นี่ยังไงก็เป็นสาขาของตระกูลไปหลี่ของผมในจงโจว ถ้าให้คนนอกบุกทะลวงแดนในอาณาเขตของเรา ถ้าข่าวนี้แพร่ออกไปมันจะไม่ดีต่อชื่อเสียงของตระกูลไปหลี่ของเรานะ ไปหลี่จื้อเหอพูดด้วยใบหน้าอึมครึม หยางเฉินหัวเราะอย่างไม่ชอบใจนัก พลางพูดอย่างเย้ยหยัน สถานที่ตรงนี้ในโลกสามัญ กลายเป็นดินแดนของโลกบูโบราณล่างของคุณตั้งแต่เมื่อใดตอบสิ ไปหลี่จื้อเหอกล่าวอย่างราบเรียบว่า เราซื้อคฤหาสน์หลังนี้จากตระกูลถงโดยการเอาทรัพยากรการฝึกฝนของเราเข้าแลก อีกอย่างตอนนี้ยังมีโลกสามัญกับโลกบูโบราณล่างด้วยเหรอ ม่านพลังพังทลายไปแล้วสองโลกรวมเข้าเป็นโลกใหม่แล้ว หยางเฉินมองไปที่จางจี้และถามว่ามีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ จางจี้เย้ยหยันมองไปที่ไปหลี่จื้อเหอด้วยความโกรธและพูดว่า พวกคุณคิดว่าแค่เอาหินอาถรรพ์ราคาถูกๆในโลกบูโบราณล่าง ก็สามารถแลกเปลี่ยนคฤหาสน์ขนาดใหญ่เช่นนี้กับตระกูลถงได้เหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะพวกคุณบังคับขู่เข็น ตระกูลถงจะยอมส่งมอบคฤหาสน์นี้ด้วยหินอาถรรพ์ระดับต่ำหนึ่งร้อยก้อนได้ยังไง หลังจากได้ยินคำพูดของจางจี้หยางเฉินก็ยิ่งโกรธมากขึ้น ตอนนี้ในแหวนเก็บของของเขามีหินอาถรรพ์ระดับต่ำหลายล้านก้อน ส่วนตระกูลไปหลี่ซื้อคฤหาสน์ที่มีราคาสูงนี้ด้วยหินอาถรรพ์ระดับต่ำเพียงหนึ่งร้อยก้อนเท่านั้นเองหรือ จางจี้กล่าวต่อไปว่า เท่าที่ผมรู้ ในโลกบูโบราณล่างแม้แต่ครอบครัวที่ยากจนที่สุดก็ยังมีหินอาถรรพ์ระดับต่ำหลายร้อยก้อน พวกคุณเอาหินอาถรรพ์ระดับต่ำแค่ร้อยก้อน แลกกับคฤหาสน์อันล้ำค่านี่ไม่ใช่การปล้นแม่งเอ้ย แล้วมันคืออะไร จางจี้โกรธจัดกัดฟันมองอีกฝ่ายด้วยเจตนาสังหาร สีหน้าของไปหลี่จื้อเหอดูเอ๋อทันที เขาคิดไม่ถึงว่าจางจี้จะรู้เรื่องนี้มากขนาดนี้ รองผู้บัญชาการจางพูดแบบนี้ไม่ถูกนะหินอาถรรพ์ระดับต่ำหนึ่งร้อยก้อนนั้น ใช่มันไม่มีค่าอะไรมากในโลกบูโบราณล่าง แต่สำหรับนักบูในโลกสามัญกลับเป็นแหล่งทรัพยากรฝึกฝนชั้นยอด ไปหลี่จื้อเหอพูดด้วยใบหน้าเย็นชา เราไม่ได้ใช้กำลังในการข่มขู่ตระกูลถงตรงกันข้าม ตระกูลถงกลับมีความสุขมากเพราะพวกเขาได้รับหินอาถรรพ์ระดับต่ำหนึ่งร้อยก้อน ดังนั้นพวกเขาจึงมอบคฤหาสน์นี้ให้กับตระกูลไปหลี่ของเรา หึหึใช่เหรอ จางจี้หัวเราะอย่างเย็นชา บังเอิญจัง ภรรยาของผมเป็นลูกสาวของผู้นำตระกูลถง คุณต้องการให้ผมโทรหาพ่อตาเพื่อยืนยันเรื่องนี้ไหมล่ะ ไปหลี่จื้อเหอตกตะลึงทันทีเดิมทีเขาคิดว่าจะใช้คำพูดแบบนี้ในการหลอกอีกฝ่าย แต่คิดไม่ถึงว่าจางจี้ดันเป็นลูกเขยของผู้นำตระกูลถง เมื่อเห็นว่าไปหลี่จื้อเหอไม่พูดอีก หยางเฉินจึงพูดกับจางจี้ว่า รองจาง คุณไปบุกทะลวงแดนนภาได้เลยผมจะปกป้องคุณเอง ครับท่าน จางจี้ตอบอย่างรวดเร็ว หลังจากพูดจบเขาหยิบยาเม็ดที่หยางเฉินมอบให้โดยไม่ลังเล และกลืนมันลงไปในทีเดียว ขณะที่เขากินยาเม็ดลมปราณบูอันทรงพลังก็แผ่ซ่านออกมาจากร่างของเขา ทันใดนั้นสายฟ้าก็ระเบิดลงมาจากฟ้าปกคลุมทั้งคฤหาสน์ทั้งหมดโดยตรง สีหน้าของไปหลี่จื้อเหอรับไม่ได้ หากตระกูลบูโบราณใหญ่อื่นๆรู้ว่าจางจี้ได้ประสบความสำเร็จในการบุกทะลวงสู่แดนนภาในตระกูลไปหลี่ พวกนั้นจะต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องตลกแน่นอน หลายตระกูลในโลกบูโบราณภายนอกดูเหมือนไม่มีความขัดแย้งใดๆแต่จริงๆแล้วพวกเขามีปัญหากันอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้กำแพงม่านพังทลายเป็นช่วงเวลาที่จับผิดกันแอละกัน เมื่อมีใครก็ตามที่สามารถรับรู้เรื่องนี้ ตระกูลไปหลี่จะลำบากมากแม้แต่ในพันธมิตรผู้พิทักษ์ก็จะดูแคลนพวกเขา แต่ว่าไปหลี่จื้อเหอไม่สามารถหยุดอีกฝ่ายได้เลย หลังจากรู้สึกว่าภัยพิบัติสวรรค์กำลังจะลงมา จางจี้ก็รีบออกจากวิลล่าและออกไปข้างนอก ภัยพิบัติสวรรค์ห้ามถูกปิดกั้นมิฉะนั้นจะนำผลข้างเคียงอย่างใหญ่หลวงมาสู่ผู้ที่กำลังฝ่าฟัน ถ้ามันร้ายแรงหน่อยก็จะตายภายใต้ภัยพิบัติสวรรค์เบาหน่อยก็จะได้รับบาดเจ็บสาหัส แม้กระทั่งวิถีบูถูกทำลายและในชีวิตนี้จะไม่มีทางบุกทะลวงสู่แดนนภาได้อีก ไปหลี่จื้อเหอเห็นว่าเขาไม่สามารถขัดขวางจางจี้ได้ ดังนั้นเขาจึงไม่คุยเรื่องนี้อีกต่อไป แต่พูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ คุณหยาง วันนี้ในนามของตระกูลไปหลี่ต้องการหารือเกี่ยวกับความร่วมมือกับคุณ ผมไม่รู้ว่าคุณสนใจหรือเปล่า หยางเฉินไม่พูดอะไรแต่หรี่ตามองไปที่ไปหลี่จื้อเหอ รอให้อีกฝ่ายพูดให้ชัดเจน เมื่อเห็นว่าหยางเฉินไม่ตอบสนองต่อเขา ไปหลี่จื้อเหอก็กระอักกระอ่วนเล็กน้อย จากนั้นจึงพูดว่า ท่านก็รู้ว่าหมาชาวมีสายเลือดที่สูงส่งที่สุดของตระกูลไปหลี่ของเราอยู่ในตัวของเขา และหมาชาวก็เป็นเพื่อนสนิทของท่าน คุณหยางถ้าตระกูลไปหลี่สามารถร่วมมือกับคุณหยางได้นั้น มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ หยางเฉินเย้ยหยัน ถ้าตระกูลไปหลี่เห็นหมาชาวเป็นคนในครอบครัวจริงๆก็คงไม่กักขังมารดาผู้ให้กำเนิดของเขานานขนาดนี้หรอกมั้ง อีกทั้งยังพยายามที่จะแย่งสายเลือดในร่างกายของเพื่อนผม อย่าพูดเรื่องไร้สาระวันนี้ที่ผมมาหาพวกคุณมีสองเรื่องสิ่งแรกคือเมืองชิงหลันจากทีมนักบูจงโจได้พาคนมาที่นี่หรือเปล่า หลังจากพูดจบพลังวิถีบูอันทรงพลังก็แผ่ซ่านออกมาจากเขา ชั่วขณะหนึ่งคฤหาสน์ทั้งหลังถูกแรงกดดันนี้ปกคลุม สีหน้าของไปหลี่จื้อเหอก็เปลี่ยนไป และร่างกายของเขาก็สั่นไม่หยุด ภายใต้แรงกดดันจากลมปราณอันทรงพลัง ขาของเขาก็อ่อนลงและคุกเข่าลงที่เท้าของหยางเฉินโดยตรง ในเวลานี้ไปหลี่จื้อเหอรู้สึกว่าคนที่เขาเผชิญอยู่ไม่ใช่นักบู๊หนุ่มจากโลกสามัญ แต่เป็นคนใหญ่คนโตที่มาจากโลกบู๊โบราณล่าง ซึ่งเทียบได้กับผู้นำตระกูลไปหลี่ คุณหยางคนจากทีมนักบู๊จงโจวไม่ได้มาที่นี่ แต่ผมรู้ว่าหัวหน้าเมืองพาคนไปที่สาขาของตระกูลฉีในจงโจว และไม่ได้ออกมาอีกเลย ไปหลี่จื้อเหอพูดอย่างรวดเร็วโดยไม่ปิดบังอะไร หยางเฉินขมวดคิ้วมองดูท่าทางของไปหลี่จื้อเหอดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้โกหก อย่างไรก็ตามตระกูลฉีได้สูญเสียนักบู๊ไปหลายคนแล้ว และตระกูลฉีน่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ดาดฟ้าของโรงแรมจงโจว ทำไมพวกเขาถึงกล้ากักตัวเมืองชิงหลานไว้อีก ไม่กลัวว่าตัวเองจะไปหาถึงที่หรือ ประการที่สองสมาคมผู้อาวุโสได้ออกกฎใหม่ของโลกใหม่แล้ว จากนี้ไปนักบู๊ในโลกบู๊โบราณล่างจะต้องปฏิบัติตามกฎใหม่ ถ้าใครกล้าละเมิดกฎใหม่พวกเขาจะถูกลงโทษตามกฎนั้น หยางเฉินจ้องไปที่ไปหลี่จื้อเหอและพูดเสียงดัง นอกจากนี้ หลังจากที่ตระกูลไปหลี่เข้าสู่โลกสามัญ เรื่องไม่ดีที่พวกคุณเคยทำในโลกสามัญ อะไรที่ควรชดใช้คืนก็ชดใช้คืนซะ ถ้าให้เราตรวจพบเองก็จะต้องถูกลงโทษอย่างหนักหน่วงมากขึ้นเท่านั้น บทที่ สองพันห้าร้อยสิบหก รวมทั้งคฤหาสน์หลังนี้ด้วยพวกคุณบังคับตระกูลถงเอามาอย่างไร ก็คืนให้เขาซะภายในสามวันถ้าให้ผมรู้ว่าพวกคุณยังไม่ได้ทำตามที่ผมบอก ผมจะมาที่นี่อีกครั้ง ไปหลี่จื้อเหอกลัวจนฉี่เกือบราด พยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณหยาง ผมเข้าใจแล้วผมจะทำตามที่ท่านพูดแน่นอน หยางเฉินส่งเสียงหืออย่างเย็นชาแล้วเดินออกไปจากคฤหาสน์ จนหยางเฉินจากไปไปหลี่จื้อเหอจึงกล้าที่จะเงยหน้าขึ้น ร่างกายของเขาเหมือนลูกโป่งที่ถูกปล่อยลมออก นั่งฟุบลงกับพื้นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ หลังจากที่เขาสงบสติลงก็รีบโทรศัพท์ ท่านประมุขแย่แล้ว ในเวลาเดียวกันหยางเฉินก็ออกมานอกคฤหาสน์จางจี้กำลังอยู่ในศูนย์กลางของภัยพิบัติสวรรค์ ภัยพิบัติสวรรค์เก้าครั้งตกลงไปในตัวจางจี้ติดต่อกัน และมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี ภัยพิบัติสวรรค์สลายไปและลมปราณของผู้แข็งแกร่งในแดนนภาก็แผ่ซ่านออกมาจากร่างกายของเขา ผู้อาวุโสสี่ฉันได้ทะลุทะลวงไปสู่แดนนภาแล้ว ฉันไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งวิถีบูของจางจี้คนนี้จะสามารถไปถึงระดับนี้ได้ หลังจากออกจากตระกูลไปหลี่แล้ว จางจี้ซึ่งกำลังขับรถอยู่ความสุขเต็มใบหน้าพลางพูดอย่างตื่นเต้น ก่อนหน้านี้เขาเคยอยู่ที่จุดสูงสุดของแดนเหนือเทพขั้นเก้า และเขาก็ตกใจมากเมื่อรู้ว่าหยางเฉินได้สังหารผู้แข็งแกร่งแดนนภาขั้นสองชั้นปลายและชั้นยอดรวมสิบห้าแดนนภาเป็นการส่วนตัว ตอนนี้ตัวเขาเองก็ได้ทะลุทะลวงสู่แดนนภาแล้วเช่นกัน ความแข็งแกร่งของเขาก็ได้รับการปรับปรุงอย่างมีคุณภาพ ในขณะนี้เท่านั้นที่เขาตระหนักได้ว่าบันทึกของหยางเฉินที่ชั้นบนสุดของโรงแรมจงโจวนั้นน่าสะพรึงกลัวเพียงใด และความก้าวหน้าของเขาเองในขอบเขตของศิลปะการต่อสู้ก็ต้องขอบคุณยาทะลวงแดนที่หยางเฉินมอบให้เขา มิฉะนั้นด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของเขาแม้ว่าชี่ทิพย์ของโลกฆราวาสจะพุ่งสูงขึ้น ก็อาจใช้เวลาหนึ่งปีหรือสองปีในการทะลุทะลวง ด้วยความช่วยเหลือของหยางเฉินเวลานั้นก็สั้นลงอย่างกระทันหัน หยางเฉินยิ้มอย่างเฉยเมยและกล่าวว่า โดยพื้นฐานวิถีบู๊ของคุณนั้นแข็งแกร่งมาก และจะเป็นเรื่องของเวลาก่อนที่คุณจะทะลวงผ่าน ตอนนี้ชี่ทิพย์ของโลกสามัญกำลังฟื้นตัว นักบู๊เช่นคุณจะฝึกฝนเร็วขึ้นและเร็วขึ้นเท่านั้น เป็นเพียงเพราะการหมดสิ้นของชี่ทิพย์ในโลกฆราวาส มีผู้แข็งแกร่งน้อยมากที่ฝึกฝนจนทะลวงสู่แดนนภา และการฝึกฝนของนักบู๊ในโลกฆราวาสก็ถูกจำกัดอย่างมากเช่นกัน หากในช่วงเวลาสั้นๆนักบู๊ในโลกฆราวาสต้องการที่จะไล่ตามวิถีบู๊กับผู้แข็งแกร่งโลกบู๊โบราณ มันยังคงเป็นเรื่องยาก ในโลกบู๊โบราณล่างไม่ว่ากองกำลังบู๊โบราณตระกูลใดๆแม้ว่าจะไม่ใช่กองกำลังชั้นนำต่างมีผู้แข็งแกร่งระดับแดนนภาขั้นสามในทุกกองกำลัง มากน้อยแล้วแต่แต่ละตระกูล สำหรับผู้แข็งแกร่งระดับแดนนภาขั้นหนึ่ง เราต้องหาวิธีฝึกฝนพวกเขาให้ได้มากที่สุดในเวลาอันสั้น เมื่อได้ยินคำพูดของหยางเฉินจางจี้ก็รู้สึกตื่นเต้นอารมณ์ค่อยๆสงบลงและใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขากัดฟันและพูดว่าอย่ากังวลผู้อาวุโสสี่ฉันจะทำงานอย่างหนักเพื่อฝึกฝนและทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น หลังจากออกจากตระกูลไปหลี่ทั้งสองก็ตรงไปที่ตระกูลฉี เมืองชิงหลันหายตัวไปหลังจากไปที่ตระกูลฉี ใครหรือ ทันทีที่รถหยุดที่หน้าประตูบ้านของตระกูลฉี บอดี้การ์ดสองคนก็ขวางทางไว้ สีหน้าของจางจี้ดูเคร่งขรึมทันที เพราะเขารู้สึกถึงลมหายใจของนักบู๊แดนนภาสองคนนี้ของตระกูลฉีแล้ว ลองคิดดูแค่เป็นสาขาของตระกูลฉีในจงโจว บอดี้การ์ดที่เฝ้าประตูคิดไม่ถึงว่าจะเป็นถึงนักบู๊ระดับแดนนภา เมื่อนึกถึงความแข็งแกร่งที่ต่ำต้อยของนักบู๊ในโลกสามัญ เขาก็รู้สึกอึดอัดใจมากแต่นี่คือความจริงและเขาต้องยอมรับมัน จางจี้ก้าวไปข้างหน้าจ้องไปที่บอดี้การ์ดทั้งสองคนและกล่าวเสียงดุว่า ผมคือรองผู้บัญชาการของสมรภูมิรบจงโจว จางจี้ผู้นี้เป็นผู้อาวุโสสี่จากสมาคมผู้อาวุโสจิ่วโจว เมื่อรู้แล้วทำไมยังไม่หลีกทางอีก เมื่อได้ยินคำพูดของจางจี้บอดี้การ์ดทั้งสองก็มองหน้ากันและเห็นความประหลาดใจในดวงตาของกันและกัน ทั้งสองมองไปที่หยางเฉินพร้อมกัน เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเคยได้ยินชื่อของหยางเฉินแล้ว แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าหยางเฉินจะอายุน้อยขนาดนี้ บอดี้การ์ดคนหนึ่งจ้องไปที่หยางเฉินกับจางจี้ และตะโกนว่า เป็นผู้อาวุโสสี่ของสมาคมผู้อาวุโสจิ่วโจวแล้วไง ที่นี่คือสาขาตระกูลฉีในจงโจวถ้าไม่อยากตายก็ไสหัวออกไปซะ แม้ว่าทั้งสองคนจะตกใจกับวัยเยาว์ของหยางเฉิน ในฐานะนักบู๊จากโลกบู๊โบราณล่าง เมื่อเผชิญหน้ากับนักบู๊จากโลกสามัญ จะสุภาพได้อย่างไร แม้ว่าพวกเขาจะเผชิญกับผู้แข็งแกร่งที่ยืนอยู่จุดสูงสุดในโลกสามัญก็ตาม ในสายตาของบอดี้การ์ดทั้งคู่ของตระกูลบูโบราณเหล่านี้ โลกสามัญเคยเป็นโลกระดับต่ำที่มีชี่ทิพย์น้อยมาก แม้แต่คนอย่างพวกเขาถ้าอยู่ในโลกสามัญก็ยังเป็นผู้แข็งแกร่งชั้นยอด พวกแกรนหาที่ตายชัดๆ จางจี้โกรธอย่างกระทันหันและลมปราณบูแดนนภาขั้นหนึ่งป้ายแดงที่เพิ่งบุกทะลวงก็ระเบิดออกมาจากร่างกายของเขา หึหึหลังจากที่บอดี้การ์ดทั้งสองมองหน้ากัน คนหนึ่งก็เย้ยหยันและพูดว่า เป็นแค่นักบูแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้น กล้าดียังไงมาหาเรื่องที่ตระกูลฉี ช่างไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเอาซะเลย อีกคนหนึ่งก้าวไปข้างหน้าจ้องไปที่จางจี้และตะโกน ไสหัวออกไปซะ มิฉะนั้นเราจะสอนวิธีปฏิบัติตัวใหม่ให้แก ข้า จางจี้โกรธมากขยับเท้าของเขาและพุ่งไปหาแดนนภาของตระกูลฉีทันที หยางเฉินไม่ได้ทำอะไรเลยและเฝ้าดูจางจี้จัดการกับอีกฝ่าย จางจี้เพิ่งบุกทะลวงแดนนภาตอนนี้เป็นเวลาที่เขาจำเป็นต้องสร้างรากฐานของเขาให้มั่นคง ขอเพียงมีการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายของนักบูที่มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากันเท่านั้น จึงจะสามารถทำให้วิถีบูของตัวเองแข็งแกร่งขึ้นได้ บทที่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทันใดนั้นทั้งสองฝ่ายก็เริ่มเปิดศึกกัน บอดี้การ์ดสองคนของตระกูลฉีซึ่งอยู่ในวิถีบูแดนเดียวกันกับจางจี้ ความแข็งแกร่งของทั้งคู่คือแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้น แม้ว่าจะเผชิญหน้ากับนักบูทั้งสองคนที่มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับเขา จางจี้ก็ไม่ได้เสียเปรียบแม้แต่น้อย เขาโจมตีอย่างดุเดือดทุกหมัดและทุกๆการออกอาวุธล้วนเป็นอำนาจของสวรรค์ที่ทรงพลัง แม้ว่าโดยเฉลี่ยแดนวิถีบูของผู้แข็งแกร่งในโลกบูโบราณล่างจะมากกว่าในโลกสามัญ แต่ก็อย่างว่าประสบการณ์ผู้แข็งแกร่งในโลกบูโบราณล่างที่เคยผ่านการต่อสู้อย่างดุเดือดนั้นมีไม่มากนัก แตกต่างจากจางจี้ซึ่งมาจากกองทหารแห่งสมรภูมิรบ ล้วนมีประสบการณ์การสู้รบในสนามจริงๆและมีประสบการณ์การต่อสู้มากมาย เมื่อคนอย่างจางจี้ได้ทะลวงผ่านไปยังแดนนภา พลังการต่อสู้ของพวกเขาจะมากกว่านักบูในโลกบูโบราณล่างที่เป็นแดนเดียวกันแน่นอน กล่าวคือจางจี้ที่เพิ่งเข้าสู่แดนนภามาหมาดๆยังไม่ชินกับพลังที่เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเขาอยู่ในแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นเป็นระยะเวลานานกว่านี้สักหน่อย มันจะง่ายมากที่จะจัดการกับบอดี้การ์ดของตระกูลฉีสองคนนี้ กรณีนั้นอาจกล่าวได้ว่าความแข็งแกร่งของจางจี้ที่เพิ่งเข้าสู่แดนนภาอาจเทียบได้กับนักบูแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นกลางในโลกบูโบราณล่างแล้ว หากแดนวิถีบูของเขามาถึงแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นยอดในโลกบูโบราณล่างภายใต้แดนนภาขั้นหนึ่งชั้นยอดจะไม่มีใครสู้เขาได้เลย ในหน่วยรบจงโจวมีคนเช่นจางจี้มากมายนัก ทันใดนั้นในสมองของหยางเฉินก็มีความคิดที่กล้าหาญพลันบังเกิด เขาเพิ่งให้ยาเม็ดทะลวงแดนแก่จางจี้ ซึ่งช่วยให้จางจี้บุกทะลวงไปสู่แดนนภาได้อย่างง่ายดาย ถ้าเขามียานี้เพียงพอมันก็จะสามารถสร้างทีมนักบูแดนนภาได้อีกมากมายเลยไม่ใช่หรือ เขามีเฟิงเสี่ยวหวานเคียงข้างและนางก็เป็นนักปรุงยาอาจกล่าวได้ว่าการมีเธออยู่ข้างๆก็เท่ากับมีร้านยาวิเศษอยู่ข้างๆกายไม่ใช่เหรอ บูม ในขณะนี้บอดี้การ์ดของตระกูลฉีถูกจางจี้ต่อยเข้าที่หน้าอกโดยตรง อาเจียนเป็นเลือดและกระเด็นไปไกลหลายสิบเมตร และหมดสติในทันที เมื่อเห็นสิ่งนี้สีหน้าบอดี้การ์ดอีกคนก็เปลี่ยนไปอย่างมาก ตนเองร่วมมือกับสหายก็ยังไม่สามารถเอาชนะจางจี้ได้เลยเขาคนเดียว จะเป็นคู่ต่อสู้ของจางจี้ได้อย่างไร ในขณะที่เขากำลังอึ้งทึ่งอยู่จางจี้ได้พุ่งมาหาเขาแล้วและเหวี่ยงหมัดเข้าที่หน้าอกของเขาอย่างแรง พร้อมกับเสียงกระดูกแตกหักราวกับเสียงหักกิ่งไม้แห้งหนึ่งกำมือ บอดี้การ์ดคนที่สองของตระกูลฉีก็บินออกไปและอาเจียนเป็นเลือดทันที จางจี้พูดอย่างตื่นเต้น ผู้อาวุโสสี่ คิดไม่ถึงว่าผมจะเอาชนะผู้แข็งแกร่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นทั้งสองคนจากโลกบูโบราณล่างได้แล้ว หยางเฉินพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ยอดเยี่ยม ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของคุณ คุณสามารถต่อสู้กับนักบูแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นในโลกบูโบราณล่างได้โดยไม่แพ้ ดวงตาของจางจี้เบิกกว้าง จะจะจริงเหรอครับ หยางเฉินพยักหน้า ในขณะนี้กลุ่มผู้แข็งแกร่งจากตระกูลฉีก็พุ่งเข้ามาล้อมหยางเฉินและจางจี้ไว้ตรงกลางในทันที รถไม่สามารถเคลื่อนไปข้างหน้าได้อีก ดังนั้นจางจี้จึงต้องหยุด จางจี้กล่าวอย่างเคร่งขรึม ผู้อาวุโสสี่ ตระกูลฉีเตรียมพร้อมที่จะจัดการกับท่านแล้ว เขารู้สึกถึงแรงกดดันของลมปราณที่รุนแรง ซึ่งหมายความว่าผู้แข็งแกร่งที่ล้อมรอบพวกเขาล้วนแข็งแกร่งกว่าเขา แสงที่แหลมคมส่องประกายในดวงตาของหยางเฉิน เช่นเดียวกับที่จางจี้พูดตระกูลฉีพร้อมที่จะจัดการกับเขาแล้ว ความแข็งแกร่งของคนเหล่านี้ไม่เลว พวกเขาล้วนเป็นนักบู๊แดนนภาขั้นสอง แม้กระทั่งยังมีผู้แข็งแกร่งแดนนภาขั้นสองชั้นยอดสองคน เป็นประเภทผู้แข็งแกร่งซึ่งกำลังจะทะลวงไปสู่แดนนภาขั้นสามด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าผู้แข็งแกร่งทีมนักบู๊จงโจวที่เมืองชิงหลานพามานั้นอยู่ในตระกูลฉีแน่ หยางเฉินลงจากรถก่อนจางจี้ก็ลงจากรถตามมาทันทีและยืนอยู่ข้างๆหยางเฉินเหมือนเทพารักษ์องค์หนึ่งยังไงยังงั้น ตามที่คาดไว้ไม่ผิดสมแล้วที่สามารถฆ่าผู้แข็งแกร่งสิบห้าคนจากห้าตระกูลบูโบราณได้ด้วยตัวคนเดียว ช่างเป็นลูกผู้ชายตัวจริงซะจริงๆ ดุดันไม่เกรงใจใคร ในเวลานี้ชายชราผมหงอกเดินออกมาจากกลุ่มผู้แข็งแกร่งตระกูลฉี จ้องมองไปที่หยางเฉินด้วยดวงตาที่เหมือนพญาอินทรีและพูด หยางเฉินรู้สึกถึงแรงกดที่ไม่ชัดเจนจากร่างกายของอีกฝ่าย ความแข็งแกร่งของบุคคลนี้แข็งแกร่งมาก เกรงว่าเท้าข้างหนึ่งคงก้าวเข้าไปในแดนนภาขั้นสามชั้นต้นแล้ว ส่วนด้านหลังชายชราผมหงอกยังมีผู้แข็งแกร่งอีกคนซึ่งกลิ่นอายลมปราณเหมือนกับชายชราคนแรกเลย ซึ่งเท้าข้างหนึ่งได้ก้าวไปสู่แดนนภาขั้นสามชั้นต้นแล้ว นักบูที่เหลือในตระกูลฉีแม้ว่าความแข็งแกร่งจะไม่ทรงพลังเท่าสองคนนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้แข็งแกร่งแดนนภาขั้นสองชั้นกลางและชั้นปลาย โดยมีทั้งหมดสิบแปดคน รวมถึงผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนนภาขั้นสามชั้นต้นอีกสองรวมเป็นยี่สิบคนเมื่อเผชิญหน้ากับความแข็งแกร่งเช่นนี้ ซึ่งแข็งแกร่งกว่าฉากที่ตระกูลบูโบราณทั้งห้าที่อยู่บนดาดฟ้าของโรงแรมจงโจวซะอีก หยางเฉินกล่าวว่านึกไม่ถึงจริงๆว่าคนที่ซ่อนลึกมากที่สุดคือตระกูลฉีที่ถูกตระกูลอื่นดูหมิ่น ในบรรดาห้าตระกูลหลักในโลกบูโบราณล่าง ตระกูลฉีเป็นตระกูลที่อ่อนแอที่สุดในสาขาจงโจว แต่ตอนนี้มีผู้แข็งแกร่งสองคนในตระกูลฉี ซึ่งเป็นกึ่งแดนนภาขั้นสามชั้นต้น มันอ่อนแอตรงไหน เวนเอ้ย แม้แต่ก่อนหน้านี้ที่อยู่ในตระกูลไปหลี่ ไปหลี่จื้อเหอผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ความแข็งแกร่งก็แค่แดนนภาขั้นสองชั้นยอดเท่านั้น ศึกนี้ช่างใหญ่หลวงนัก